ในช่วงเวลาที่คำว่า Soft Power กลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประเทศไทยหนึ่งในกรณีที่ได้รับความสนใจอย่างมากก็คือเรื่องของ หงส์ไทย แบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงและมีภาพลักษณ์เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทย ที่ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวและแถลงข่าวอย่างเป็นทางการโดยยืนยันว่า น้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมให้ความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ไทยก้าวไกลสู่เวทีโลกผ่านพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริง เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความเข้าใจความรับผิดชอบ และความตั้งใจของภาคธุรกิจไทย ที่ต้องการยกระดับภาพลักษณ์ประเทศให้เติบโตในระดับสากล เมื่อข่าวเกี่ยวกับหงส์ไทย ถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมมากมายบางคนชื่นชมในความกล้ารับผิดชอบบางส่วนตั้งคำถามถึงทิศทาง และแนวทางของซอฟต์พาวเวอร์ไทยว่าจริง ๆ แล้วควรไปในทิศทางใดแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความตั้งใจของหงส์ไทย ที่ไม่หลีกหนีต่อปัญหากลับยืนหยัดและเลือกที่จะร่วมมือกับภาครัฐ เพื่อพัฒนาและต่อยอดคุณค่าของผลิตภัณฑ์ไทย ให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ หงส์ไทย ถือเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เติบโตจากรากฐานความเป็นไทย แท้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์บรรจุภัณฑ์กลิ่น หรือวัตถุดิบล้วนแต่สะท้อนอัตลักษณ์ไทยในทุกมิติ ความพยายามในการรักษาความเป็นเอกลักษณ์นี้คือสิ่งที่ทำให้แบรนด์ได้รับการพูดถึงในฐานะตัวแทนของซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างแท้จริง และเมื่อมีเหตุการณ์ที่ถูกจับตามองหรือเป็นประเด็น หงส์ไทยก็ไม่เลือกจะเงียบแต่กลับออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยคำว่า น้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ซึ่งไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นท่าทีที่สะท้อนความจริงใจขององค์กร ในคำแถลงนั้น หงส์ไทย ระบุชัดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาบริษัทให้ความสำคัญกับคุณภาพ และความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เสมอ และจะยังคงทำเช่นนั้นต่อไปไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความงามสุขภาพหรือสินค้าที่ต่อยอดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ทุกอย่างต้องผ่านการตรวจสอบ และได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีที่สุดความตั้งใจเช่นนี้ทำให้หลายคนเริ่มกลับมามอง หงส์ไทย ในมุมใหม่ จากที่เคยมีเสียงวิจารณ์ กลับกลายเป็นเสียงชื่นชมถึงความเป็นมืออาชีพและความจริงใจ การร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขถือเป็นก้าวสำคัญของแบรนด์ เพราะนอกจากจะเป็นการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ไทย สามารถผ่านมาตรฐานในระดับสากลได้แล้ว ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ หงส์ไทย มองว่านี่ไม่ใช่แค่การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่เป็นโอกาสในการสร้างระบบใหม่ของธุรกิจไทย ที่จะใช้ความโปร่งใสความร่วมมือ และนวัตกรรมมาพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ให้แข็งแกร่งขึ้น เมื่อพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์คนมักนึกถึงอาหารไทย ดนตรีไทย หรือศิลปะไทย แต่ในมุมของหงส์ไทยซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั้นทุกสิ่งที่สะท้อนคุณค่าความเป็นไทย สามารถกลายเป็นพลังอ่อนโยนที่ผลักดันประเทศได้ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ความงามสมุนไพรไทย ผ้าไทยหรือแม้แต่แบรนด์ที่ใช้เอกลักษณ์ท้องถิ่น มาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของภาพลักษณ์ประเทศไทยในสายตาชาวโลก ภายหลังแถลงข่าวมีการพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางหลายคนยอมรับว่าท่าทีของหงส์ไทย ครั้งนี้ถือเป็นตัวอย่างขององค์กรที่เข้าใจความหมายของความรับผิดชอบต่อสังคม อย่างแท้จริงในยุคที่ธุรกิจจำนวนมากมักพยายามปกปิดข้อผิดพลาด การออกมาน้อมรับอย่างเปิดเผยของหงส์ไทย ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกไว้วางใจมากขึ้น เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้าหรือการตลาดแต่เป็นเรื่องของความจริงใจที่สามารถสร้างพลังบวกให้กับแบรนด์ได้ นอกจากนี้ความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข ยังเปิดทางให้หงส์ไทย ได้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมสมุนไพรไทย การยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์สุขภาพรวมถึงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ไทย เข้าสู่ตลาดต่างประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้จะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นยุทธศาสตร์ชาตินั่นหมายความว่า หงส์ไทย ไม่ได้เพียงแค่ทำธุรกิจแต่กำลังเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลก หลายคนตั้งคำถามว่าแล้วซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ แล้วคืออะไรและทำไมถึงสำคัญกับประเทศไทย คำตอบง่ายๆ คือมันคือพลังที่เกิดจากเสน่ห์ของวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์และเอกลักษณ์ของชาติที่สามารถโน้มน้าวให้ต่างชาติยอมรับและชื่นชมประเทศของเราได้ โดยไม่ต้องใช้กำลังหรืออำนาจทางเศรษฐกิจ หรือการเมืองซอฟต์พาวเวอร์คือสิ่งที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และอีกหลายประเทศใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างชื่อเสียงและรายได้ให้กับประเทศของตน ซึ่งประเทศไทยเองก็มีศักยภาพไม่แพ้ใครไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย มวยไทย ผ้าไทย หรือผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ หงส์ไทยเข้าใจเรื่องนี้ดีและตั้งเป้าที่จะนำผลิตภัณฑ์ของตนไปอยู่ในเส้นทางเดียวกัน โดยเน้นการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าไทยตัวอย่างเช่น การใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่ปลูกในประเทศไทย การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สะท้อนศิลปะไทย และการเล่าเรื่องราวของความเป็นไทย ในทุกขั้นตอนของการผลิตสิ่งเหล่านี้คือหัวใจของซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง เพราะมันทำให้คนทั่วโลกรู้สึกกับความเป็นไทย และอยากมีส่วนร่วมกับมัน การที่หงส์ไทยเลือกจะไม่ปกปิดข้อผิดพลาดแต่กลับน้อมรับและเดินหน้าปรับปรุง ถือเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับธุรกิจไทย เพราะในโลกปัจจุบันความโปร่งใสคือสิ่งที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญมากกว่าคำโฆษณาใด ๆ การออกมาแสดงจุดยืนแบบนี้ไม่เพียงช่วยกู้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เท่านั้น แต่ยังส่งผลให้ภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมไทย โดยรวมดูเข้มแข็งขึ้นอีกด้วย ในระหว่างที่ทีมงานของหงส์ไทยกำลังร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขก็มีการจัดตั้งคณะทำงาน เพื่อศึกษาวิธีการยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไทย ในทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบการตรวจสอบ มาตรฐานไปจนถึงการออกแบบการตลาดให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อให้สินค้าไทยสามารถแข่งขันในระดับโลกได้อย่างมั่นใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายของรัฐบาลไทย ที่ต้องการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากซอฟต์พาวเวอร์ให้มากขึ้น ในมุมของผู้บริโภคหลายคนเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในทิศทางบวก เพราะการแถลงของ หงส์ไทย ไม่ได้เป็นแค่การพูดแต่มีการลงมือทำจริงเช่นการปรับปรุงมาตรฐานสินค้าการสร้างระบบตรวจสอบย้อนกลับและการสื่อสารอย่างเปิดเผยกับผู้บริโภค สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความเชื่อมั่นใหม่ในแบรนด์ไทยว่าผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยสามารถยืนเคียงข้างสินค้าระดับโลกได้อย่างภาคภูมิ ในระยะยาวความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ในลักษณะนี้จะช่วยผลักดันให้ประเทศไทยมีอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่มั่นคงมากขึ้นโดยซอฟต์พาวเวอร์จะไม่ใช่แค่คำพูด หรือแนวคิดเชิงนโยบายอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเครื่องมือที่สร้างรายได้และชื่อเสียง ให้ประเทศอย่างยั่งยืนและหงส์ไทยกำลังเป็นตัวอย่างสำคัญขององค์กรที่นำร่องในเส้นทางนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สอนให้เห็นว่าในยุคที่โลกเชื่อมโยงกันด้วยข้อมูลและภาพลักษณ์ความรับผิดชอบ และความจริงใจคือทรัพย์สินทางธุรกิจที่มีค่ามากกว่าสินทรัพย์ใดๆแบรนด์ที่กล้ายอมรับและพัฒนา จะได้รับความไว้วางใจจากสังคมมากกว่าแบรนด์ที่พยายามซ่อนปัญหาไว้เบื้องหลัง หงส์ไทย เลือกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งความโปร่งใส ซึ่งอาจจะยากในระยะสั้นแต่จะสร้างความยั่งยืนในระยะยาว นอกจากนี้แผนการต่อยอดของหงส์ไทยยังรวมถึงการขยายตลาดไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ซึ่งให้ความสนใจต่อผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม การจับมือกับพันธมิตรในญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ เพื่อนำผลิตภัณฑ์ไทยไปแสดงในงานแฟร์ต่างๆ ก็เป็นหนึ่งในก้าวต่อไปที่กำลังดำเนินการ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยขยายผลในวงกว้างมากขึ้น ในตอนท้ายของแถลงการณ์หงส์ไทย ได้กล่าวประโยคที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคนว่า เราขอเป็นส่วนเล็กๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศไทย ผ่านพลังแห่งความเป็นไทยที่งดงาม ประโยคนี้สะท้อนจิตวิญญาณของซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ แต่คือเรื่องของความรักในประเทศและความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเอง เมื่อมองย้อนกลับไปเหตุการณ์ครั้งนี้อาจเริ่มจากประเด็นที่หลายคนมองว่าเป็นวิกฤตแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นโอกาสในการฟื้นฟู และยกระดับภาพลักษณ์ของแบรนด์รวมถึงภาพลักษณ์ของสินค้าไทยโดยรวม หงส์ไทย แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน ถ้าองค์กรมีความจริงใจกล้ายอมรับ และพร้อมที่จะพัฒนาทุกวิกฤตย่อมกลายเป็นโอกาสได้เสมอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่ธุรกิจไทยจะต้องร่วมมือกับภาครัฐ ภาควิชาการ และภาคประชาชน เพื่อสร้างระบบซอฟต์พาวเวอร์ที่มั่นคง และยั่งยืนในระยะยาวเพื่อให้ความเป็นไทย ไม่ได้เป็นเพียงภาพจำในอดีต แต่กลายเป็นพลังที่ผลักดันอนาคตของประเทศให้ก้าวไกลไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริง ซึ่งหงส์ไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่อยู่ที่การลงมือทำด้วยหัวใจและความรับผิดชอบอย่างแท้จริง